สวัสดีครับแชมป์จัดไป วันนี้เฮ้ย มาแบบใหม่ครับ คือถ้าเกิดผมไม่รอเต็มที่เนี่ยไม่ออกจอ อ่ะ หลายคนรอคลิปเลสเตอร์อยู่ วันนี้ขอทำแบบนี้ก่อนแล้วกันนะครับ นี่คือเสื้อเลสเตอร์ที่แพงที่สุดแล้วก็มีค่าที่สุดที่ผมมีนะฮะ แพ้เชลซี มีดียังไงเหรอ ต้องบอกพี่น้องนิดนึงนะครับว่าเรื่องของเลสเตอร์ซิตี้เนี่ยที่ผมจะเล่นเนี่ยนะครับคือมันทำจากใจและผมทำเหมือนกับงานศิลปะเนี่ย ไม่มีรูปจิ้งจอกแต่ว่าอันนี้เป็นงานที่มีสีของเลสเตอร์สีน้ำเงินสีเหลืองสีขาวนะครับ ฉะนั้นก็รอกันอีกแป๊บหนึ่งนะครับ รออีกนิดหนึ่งฮะเพราะว่าผมมี ข้อมูลลับเกี่ยวกับสโมสรเลสเตอร์ซิตี้หลังจากเป็นแชมป์ FA คัพนะครับ อันนี้หลายคนคงอยากจะดูใกล้ๆ โอ้ อันนี้ก็เป็นเสื้อนะครับที่มีลายเซ็นของคุณวิชัย ศรีวัฒนประภาครับ VS นะครับ แล้วก็ของประธานในปัจจุบันครับคุณต๊อบ อัยวัฒน์ศรีวัฒนประภาบนเสื้อ พรีเมียร์ลีก 2015-16 นะครับ วันนี้ผมอยากพูด เรื่องเลสเตอร์อย่างนี้ครับ หลังจากที่เราแพ้เชลซีไปเนี่ยมันมีดียังไง คือคิดไปคิดมานะฮะพี่น้องฮะ คนเราเนี่ยเวลาก้าวมันต้องก้าวทีละก้าวนะฮะเหมือนอย่างที่มีคนเขาบอกครับว่าคุณไม่สามารถมีอะไรกับผู้หญิง9คนเพื่อให้ได้ลูกภายในเดือนเดียว ทุกอย่างมันก็ต้องใช้เวลาฮะ ดังนั้นเนี่ยเรื่องของเลสเตอร์ซิตี้เนี่ยนะครับ ก็ การที่เราแพ้เชลซีเมื่อคืนนี้ข้อดีอย่างเดียวก็คือถ้าลิเวอร์พูลดันชนะไอ้นัดที่เหลือ นะครับแล้วก็เราชนะสเปอร์นัดสุดท้ายไม่ได้เนี่ย โอกาสของเราที่จะเป็น top four ก็อาจจะแห้วไปอีกปีหนึ่งแต่ผมมองลึกๆจริงๆเนี่ยมันมีข้อดีนะครับพี่น้องครับเพราะว่า ต่อให้เราได้ไปแชมเปี้ยนส์ลีกเนี่ยโอกาสที่เราจะเป็นแชมป์มายาก ฉะนั้นผมกลับมองอีกมุมหนึ่งครับว่าแพ้เชลซีอาจจะมีดีก็ได้เพราะว่าการที่เราไปยูโรป้านะฮะยูโรป้าก็คือถ้วยเล็กลงมากว่าแชมเปี้ยนส์ลีกเล็กน้อย โอกาสที่เราจะ เป็นแชมป์ยูโรป้า ก็อาจจะเยอะกว่า เห็นไหมฮะพูดถึงสวรรค์ปิ๊งเลยแปลว่าชอบนะฮะ ก็ นี่ครับก่อนจะรอดูคลิปที่ แชมป์จัดไปนะครับ ให้ดูงานศิลปะที่บ้านผมหน่อยแล้วกัน อันนี้ก็โดยพี่ตีเทิดเกียรตินะครับ เป็นฉลามกีฬาครับเพราะว่าเอาลูกบอลนะครับมาตั้งแต้มนะฮะเขาบอกว่ารูปนี้บาทเดียวครับจุดละบาทฮะ เนี่ยนะจุดละบาทก็ดูแล้วกันนะฮะว่ามีกี่จุดนะครับ นี่พี่ตีฮะก็เป็นแฟนฟุตบอลนะครับส่วน นี่เดี๋ยวให้ดูนะไทเกอร์วูดอยู่บ้านผม อันนี้แชมป์จัดไปนะครับอันนี้ก็จากพี่จินดานะฮะเป็นคนที่ลายมือสวยที่สุดคนหนึ่งในประเทศไทย นี่ฮะจินดา 2020 นะครับ มีดอกไม้สวยๆให้ดูด้วย อันนี้เป็นของคุณหมอนะครับเป็นคุณหมอเป็นศิลปินคนวาดรูปสมัครเล่น นี่สุดยอดนะครับผมง้อมาหลายปีแล้วกว่าจะได้นะฮะ พี่ชายผมครับ คุณธัญเดชนะฮะ แล้วก็นี่ครับตื่นเช้ามานี่นะฮะมีทั้งฉลาม มีดอกไม้นะครับนี่คือดอกดาหลานะครับจากคุณเป้ดาหลานะฮะ ไทเกอร์วูดก็อยู่บ้านผมครับ นี่เห็นไหมมันจะสะท้อนหน่อยนะ เนี่ยไทเกอร์วูดเห็นไทเกอร์วูดอยู่บ้านผมไหมครับ อันนี้ก็เป็นงานของคุณไกรศักดิ์ นะฮะ คุณไกรศักดิ์นี่ถ้าเป็นนักบอลนี่เขาเรียกว่าเป็นนักบอลไทยที่ไปคว้าแชมป์โลกมาแล้ว อ่ะมีอะไรบ้างเสื้อ <laughs> นักบอลคนโปรดเป๊ปนะครับ มีแรด และพี่น้องครับ นี่ฮะ พี่ช่วงมูลพินิจนะครับ วาดหน้าตัวเองครับ และเขียนว่าต้นไม้ตายเหลือซากก็ยังสวย คนรวยตายเหลือซากไม่อยากเห็น สิ่งที่พี่ช่วงต้องการจะพูดให้ฟังก็คือ ต้องทำดีครับ เพราะขนาดต้นไม้มันตายแล้วมันยังมีความงดงามแต่ว่าสังคมที่เต็มไปด้วยคอร์รัปชัน หรืออะไรอย่างเงี้ย อ่ะ รูปนี้ชวนคิดนะครับฉะนั้นอย่างที่บอกครับคนดีไม่มีวันตายนะครับ คนดีไม่มีวันตาย และเสื้อตัวนี้ครับผมก็จะเก็บไว้จนวันตายนะครับรอดูได้ในแชมป์มิวดิโอนะฮะแล้วก็ฝากทุกคนนะครับไปตามในช่องแชมป์จัดไปด้วยนะครับคลิปใหม่ coming soon.